งานวันนี้เป็นไงบ้างจ้า
สวัสดีครับครับก็งานวันนี้นะครับก็ท่ามกลางสายฝนนะฮะแต่พวกเราก็
โอ้โห เต็มที่
ยังไหวอยู่เพราะเรามีแบรนด์ครับผม
อ่า
รวมถึงแฟนๆด้วยครับวันนี้ก็มายืนรอและท่ามก่ลางสายฝนด้วยแล้วก็ระหว่างงานก็ฝนตกหนักมากเขาก็ยัง
ใช ใช่ครับ
อยู่จนจบเลยครับผม
ครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้แล้ว
พอเห็นแบบโอ้
เขาสู้
สถานการณ์เออเขาสู้เพื่อเราขนาดนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องไหวสิครับเราไม่ไหวได้ยังไงในเมื่อคนที่มาดูเรามาให้กำลังใจเขายังไหวเลยถูกไหมเราก็ต้องแบบว่าสู้อยู่แล้วแล้วน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ครับแล้วคือถ้าฝนตกหนักเราก็รอได้ไม่เป็นไรแฟนคลับก็รอเราก็รอได้ที่จะกลับพร้อมกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับผม ใช่ ใช่ ครับผมถึงอากาศจะไม่สดใสแต่เขาเห็นความสดใสของน้องๆเขาก็หายแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่ตอนเนี้ยฝนที่ร่มจะใส่กูแล้ว
อ่ะก็เอาตัวเข้ามาเอาตัวเข้ามา
อ่า บอกว่าแบบโดยปกติแบบเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะเคยเจอ
มีบ้างมีบ้างครับ แต่ว่าขออย่าให้เป็นบ่อยๆเลยเนาะครับผมแต่ว่าก็สนุกดีครับ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี เรา
อีก
ใช่
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับ
บรรยากาศอีกบรรยากาศ
จะมีสักกี่ครั้งครับที่เราได้ภาพในงานอีเวนท์ที่มีอ่าฝนเป็น foreground ใช่ใช่ต้องมองในมุมดีๆเนอะ
สายฝนโปรยลงมา ผมว่ารูปคงสวยมากเลยเดี๋ยวต้องไปดูซะแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะ
ปรากฏกล้องพัง
กล้อง
แต่ละคู่มีธีมยังไงบ้างอะ
อ่ะให้น้องน้อยก่อนไหม
อ่ะ
อ่ะ
เอาพี่เตกับพี่นิวก่อน
ฟอร์จมนอ่ะ
ทีมเพราะเราอยู่
อ่ะพี่เตพี่นิวก่อนเนอะจะได้
อ่าอ่ามันจะได้ขยับออกมา
work
ทำงานไม่ไหว
โอเคของเต้กับนิวนะครับ เป็นการ
work hard
ฮึบในเรื่องของการทำงานหนักนะครับเชื่อว่าหลายๆคนทุกคนเนี่ยก็คือมี
อ่า
moment ที่ทำงานหนักจนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเป็นตัวแทนในการเอ่อฮึบใน moment ที่เราทำงานหนักแล้วแบบเหนื่อยจริงๆไม่ไหวจริงๆมันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ไหวก็บอกแบรนด์อย่างเช่นเคยครับผม
อืม ครับที่ครับผม
ครับ อ่ะสมสมเอ่อคู่ออฟกันบ้างคู่ออฟกันก็เป็นตัวแทนของแบบ
คู่ออกกันอ่ะ
Night Life ครับผมเป็นแบบคนนอนดึก
อ๋อนายร้ายไว้เออ
คนแบบกลับบ้านดึก
เออ
ดูซีรีส์ดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้เรารู้ว่าเออการนอนดึกก็เป็นสิ่งที่ถ้าเรามันไม่ดีเราก็ต้องหาตัวช่วยนั่นก็คือแบรนด์นั่นเองครับ
อ่า น้องกันล่ะครับ
ครับ
ตัวช่วยน้องกันคือยังไงเวลานอนดึกเออ
การนอนดึก นอนดึกไม่ไหว
ก็เวลาเรานอนดึกเราก็จะมีเบลอร์บ้าง เราก็ต้องหาอะไรที่เราสามารถแบบช่วยบำรุงสมองเราได้
อ่า
ว้
อ่า
นะครับ แล้วก็ใช้แบรนด์เนี่ยแหละครับ
าว
อ่า
เพื่อทำให้เราเบลอร์ครับ
เฮ้ย
เราไม่เบอร์ทำให้เราไม่เบอร์
ไม่ทำให้เรา ทำให้เราไม่เบลอร์ครับ
อ่า
มีมีเบอร์ต้องมีแบรนด์เออ
อ่า
เออ
ไม่แบรนด์เรา
โอ้
โอ้เยี่ยมอ่ะเออ
ให้เราไม่เบลอร์ครับ
เออ
อ่ะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังขยับขึ้นมาลูก
เจมีไนน์เจมีไนน์โฟร์
อ่ะมา
จมน
ก่อนลูก
เดี๋ยว
ฟอ
อ่ะ
ขยับขยับพี่เตพี่เต
อ่าอ่าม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 า
ครับ
อ่ะอ่าสลับ
พี่กันมา อ่าข้างหลังขยับมา
อ่า ต้องต้องไม่ใช่ไม่ใช่หนูมันต้องขยับไปลูกให้เขาเขาเข้ามา
จมนฟ
จมนฟ
จมนฟเราเป็นเราเป็นตทของเอ่อนักเรียนนักศึกษาครับ ที่
ขยับไปอีกอ่ะ
ตทตทตัวแทนนะครับสำหรับคนที่คิดไม่ทัน
อ่ะอ่ะ อย่ามาอย่ามา ครับเราเราเป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษาครับขยับมาอีกครับ
ใช่ขยับไปอีกครับต้องขยับไปอีกมันเดี๋ยวมันหลุดเฟรมครับ
อ่า เอาเหรออ๋อโทษครับ
เออ ครับก็เราเป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษาครับที่เอ่อกำลังเรียนอยู่
อ่า
ต้องเวลาแบบบางทีเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยก็จะต้องเอ่อแบบไม่ไหวกันบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มีแบรนด์ที่มาช่วยให้เราไหวในทุกๆวัน เพราะว่า
อ่า
บางทีอะเราทำงานไปด้วยเราเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเบลอแบบจำจำเนื้อหาในการเรียนไม่ได้ก็ดื่มแบรนด์ไปทีนึงกรึ๊บ จำได้เลย
แล้วยังไงสมองดีขึ้น
สมอง
ไบรท์ไหมไบรท์เลยไหม
สมองมาเลยสมองมีสมองขึ้นมาเลย
เป็นไงโค้ชเป็นไง
ใช่
เรากินแล้วหายเบลอ
ใช่คล้ายๆกับเจมีไนน์เลย
อ่า
มันช่วยมันช่วยบำรุงสมองไหมไกลขึ้นเลยไหม
ครับเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องหัวและร่างกายอะไรเงี้ยก็กินแล้วรู้สึกสดใสขึ้นครับ
อย่างเวลาเราเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วต้องทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบปรับจูนยังไง
ปรับจูนยังไงล่ะครับ ก็แบ่งเวลาดีๆครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็บอกแบรนด์
อ่าโอเค
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
พี่ปอนภูวินครับ
ครับผมก็สำหรับคู่เราสองคนนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายเนาะเป็นแบบพวกแบบว่า activity ที่แบบว่าต้องยก weight หรือเป็นการเต้นอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราออกกำลังกายเสร็จมันจะเหนื่อยแล้วก็จะล้าใช่ไหมครับแน่นอนว่าเราต้องมีตัวช่วยครับนั่นก็คือแบรนด์นั่นเอง
อ่าเมื่อกี้เห็น insert แต่ละภาพคืออืมสองคนไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
เออ
ก็แค่บอกว่าภาพยังไม่อัปเดตครับ
จริงเหรออย่าท้าทายภูวินภูวิน
ได้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูครับ
ได้ได้มา
แปลว่าจริง ๆ คือเราภาพที่เมื่อกี้คือจริง ๆ แล้วคือร่างกายเรา firm กว่านี้
เออผมไม่ได้พูดครับ ผมแค่บอกว่าภาพยังไม่อัปเดตครับผม
อ่ะก็อยากอยากรู้ว่าเออถ้าอัปเดตมันจะเป็นยังไง
อ๋อก็
ก็ต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้วแหละครับผม
เผื่อว่าหลังแล้วกันครับเผื่อได้เห็นกัน
โดยปกติออกกำลังกายกันหนักแค่ไหน
จริงๆ แล้วพวกเราสองคนก็ออกกำลังกายกันบ่อยนะครับผมในช่วงอ่าที่ถ่ายซีรีส์เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะทำงานหน่อยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะน้อยลงครับผม
อ่ะโอเคเพิร์ธชิม่อนค่ะ
ชิมอน
เพิร์ธชิม่อน
ครับผมชิมอนใช่ครับนี่เลยนี่เลยเราเป็นตัวแทนของสายไหน
ครับผม
พี่เพิร์ธคะชิม่อนเปียกค่ะ
ไปกันด้วย
สาย
กันด้วย
เราเป็นสาย
เที่ยวไม่ไหว
เที่ยวไม่ไหวนั่นเองนะครับผม
เจอครับ
ใช่แล้ว
adventure
เป็นสายแบบเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะฮะแล้วเราก็ต้องการแบรนด์ในการ boost ตัวเองขึ้นมาครับผม
ใช่แล้วครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยทุกคนจะเป็นป่ะเวลาขับรถไปนานๆอะไรเงี้ยมันจะเพลีย
อ่า
ก็เลยต้องแบบมีแบรนด์ในการ boost ขึ้นมาครับ
คือปกติคือเที่ยวด้วยกันบ่อย
กำลังหาโอกาสครับกำลังวางแผนวางคลิปอยู่ครับ
ที่แรกจะไปไปทริปไหนดีครับที่แรกถ้าถ้าไปหา
ที่ไหนดีพี่ชัย
ไปเลย ตั้งแคมป์ครับ
เออ
แต่เราชอบเข้าป่าเขาเกี่ยวอะไรไปบ้างอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพิร์ธเป็นคนบอกว่าเพิร์ธอยากตั้งแคมป์ก็เลยแบบอาจจะพาเพิร์ธไปตั้งแคมป์ดูครับพาไปที่ลำบากลำบากเลย
ชอบเหมือนกันค่ะคือชอบเที่ยว
สไตล์เดียวกันไหม
สไตล์ใกล้ๆกันนะครับไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกัน
แต่ยังไม่เคยมีโอกาส
ยังครับก็หวังว่าเร็วๆนี้แหละครับน่าจะได้ไปแล้วครับ
แต่อย่างเพิร์ธมีประสบการณ์เยอะมากในการเที่ยวป่า
อ๋อผมอะครับ น่าจะน้อยกว่านี้นะครับ
จริงเหรอ
ใช่
เที่ยวป่า
ที่ว่าที่ป่า
เยอะเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมากครับ
เหรอ
เที่ยว
เขาต้องเป็นคนแนะนำ
เออมันมี
เพิร์ธแล้วล่ะ
มีที่ไหนเขาเขาบอกเขาเกริ่นมาแล้วว่าเขาอยากตั้งแคมป์แล้วเรามีที่ไหนไหม
ก็คิดว่าน่าจะไป ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องปรึกษากันก่อน
อ่า
ใช่แล้วครับ
ฝากฝากฝากกิจกรรมนี้หน่อยครับ
ดีๆค่ะ
อ่ะใครจะเป็นคนฝากครับ
พี่ออฟครับฝากครับ
พี่ออฟครับพี่ออฟมา
ได้ดี
ครับผม
อ่ะต่อจากนี้เราจะได้เห็นทั้งสิบคนไปทำอะไร
กันบ้าง
โอเค
แป๊บนึงนิว
นิว
นิวหูขาดไปแล้วจ้ะ
หัวเราไปแล้วไม่ผม
ผมทำเหรอครับ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่มีใครทำ
โอเคก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ Mission ทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมกัน
ใครทำอะไรกัน
หนูจะพี่พี่พูดต่อได้เลยเนาะครับผมก็ <laughs> เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราจะไปทำ mission กันครับ พวกเรา สิบ คนก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดครึ่งปีหลังเลยนะครับผมก็น่าจะเป็น mission อะไรที่สนุกมาก แล้วก็เราจะอยู่ด้วยกันบางคนเราก็ไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยอย่างแบบอย่างเงี้ยโฟร์เจมีไนน์เราก็ไม่เคยอยู่ด้วยกัน เคยบ้างแล้วแต่บางคนครับผมก็ก็น่าจะเป็นรายการที่สนุกมากแน่ๆครับผมฝากทุกคนด้วย
อะไรดีๆให้กับ
ใช่ช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ครับ
ติดตามได้เลย
ติดตามได้ทาง
ฝากติดตามได้ทางรายละเอียดสามารถขึ้นดูได้ตรงนี้เลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูได้ทาง GMMTV ครับผม
ทุกช่องทางครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ มารอด้วย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อุตส่าห์รอพวกเรานะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็
เอากินแบนกินแบน
กินแบรนด์นะครับ
แบนด้วยนะครับจะได้
ครับผม
มีใครอาสาปักตะไคร้ไหม
โอ้ยปักตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ
ก่อนสิให้ปักตะไคร้
บัตรตอนนี้คืออังกอร์เลยครับ
ไม่เป็นไรผมจะไม่จับนะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ